ไก่เป็นลูกชายคนเดียวของบ้าน ชีวิตของเขาช่วงนั้นตกต่ำสุดๆรายรับไม่พอกับรายจ่าย แม้จะพยายามทำงานหาเงินเพิ่มเติมแล้วก็ตาม สุดท้ายอะไรในชีวิต มันก็ดูเหมือนจะไม่เป็นใจให้เขาเลยสักอย่างเดียว ชีวิตยังคงมีแต่เรื่องที่ทำให้ตัวเองต้องเจ็บตัวอยู่ตลอดเวลา ทั้งรถล้มทั้งเดินสะดุดขาตัวเองได้รับบาดแผลเต็มเนื้อเต็มตัวไปหมด จนเขาได้แต่เฝ้าถามตัวเองว่า ชีวิตนี้ทำเวรทำกรรมอะไรมานักหนาถึงได้ตกต่ำถึงเพียงนี้ทำอะไรก็ย่ำแย่ไปหมด เขาคิดว่าวันไหนชีวิตจะได้หลุดพ้นออกจากขุมนรกนี้สักที หรือว่าจะต้องตายเกิดชาติใหม่นู่นเลย ชีวิตถึงจะดีขึ้นมาได้ แม้ชีวิตที่ย่ำแย่จนแทบอยากจะฆ่าตัวตาย แต่ก็ใช่ว่ามันจะจบเพียงเท่านี้นะครับ วันหนึ่ง แม่ที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขานั้น กลับได้มาตายจากไป ทำให้ไก่นั้นเสียใจเป็นอย่างมาก แทบจะทำใจไม่ได้เลยเสียด้วยซ้ำ แต่เขาก็เข้าใจดีครับว่า มนุษย์ว่าเรานั้นเกิดมาแล้วก็ต้องตายกันทุกคน ขึ้นอยู่กับว่าจะตายวันไหนก็เท่านั้นเอง งานศพแม่ของไก่ถูกจัดขึ้นที่บ้าน ก่อนที่จะได้เคลื่อนย้ายศพไปฌาปนกิจศพอยู่ที่วัด เหมือนกับศพคนอื่นๆทั่วไปในหมู่บ้านที่จะทำแบบนี้ เหตุการณ์ทุกอย่าง มันก็ยังปกติดีไม่มีอะไรให้น่าตื่นเต้น แล้วที่นี่พอศพได้ถูกเผาอยู่ในเมรุเผาศพอยู่ที่วัด มันก็เป็นธรรมดาที่จะต้องพากันออกไปดูว่าศพนั้นจะเผาไม่ดีหรือเปล่า โดยเมรุเผาศพในวัดแห่งนี้ มันไม่ได้เหมือนอย่างเมรุในเมืองที่ใช้แก๊สในการเผา มันเป็นเมรุแบบธรรมดาที่ใช้ถ่านราดน้ำมันในการเผาศพ บางทีศพก็อาจจะไม่ไหม้ไฟได้ มันก็อาจจะด้วยเหตุผลต่างๆนานา คนเฒ่าคนแก่บางคนก็บอกนะครับว่า ศพมีห่วงก็เลยเผาไม่ไหม้ ซึ่งมันไม่ใช่เลย ถ้าคิดในหลักวิทยาศาสตร์หน่อยละก็ มันอาจจะเป็นเพราะว่าศพถูกแช่แข็งในโรงเย็นมาตั้งหลายวัน แล้วกว่าที่ความเย็นมันจะได้หมดไปจากศพ มันก็ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมง ทีนี้มันก็เลยทำให้ศพนั้นเผาไม่ไหม้ก็ได้ บางทีคนตายเอง ก็ตายมาจากหลายๆสาเหตุ บางศพก็บวมน้ำ พอมาโดนแช่แข็งตั้งหลายวัน มันก็เลยยิ่งเผายากเข้าไปใหญ่ ซึ่งศพแม่ของไก่เองก็เป็นเหมือนกันครับ หลังจากที่ได้เอาศพเข้าเมรุจุดไฟเผาไปแล้ว หลังจากนั้นประมาณสองชั่วโมง ก็เลยต้องพากันขี่รถเข้ามาดูในวัดใหม่ ในวัดแห่งนี้ไม่ได้มีสัปเหร่อมาดูแลการเผาศพแต่อย่างใด มันต้องกลายเป็นญาติๆของคนตาย ที่จะต้องพากันมาดูความเรียบร้อยเอาเอง ซึ่งมันปรากฏว่าศพแม่ของไก่นั้น กลับไม่ไหม้ไฟเลย ยังเห็นเป็นตัวศพนอนอยู่บนเตาเผา อีกอย่างถ่านที่ได้ใส่เข้าไปนั้น มันก็ไม่ค่อยที่จะติดไฟขึ้นมาซะอย่างนั้น ทั้งๆที่ปกติจะไม่เป็นแบบนี้เลย ต้องเดือดร้อนไปหาซื้อถ่านมาใส่อีก สามสี่ กระสอบ เพราะว่าวันพรุ่งนี้เช้า ต้องทำพิธีเก็บกระดูกคนตายแต่เช้าอีก ดังนั้นจึงต้องเผาศพให้มันไหม้ จะได้ไม่มีปัญหาในภายหลัง ทีนี้ พอคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านได้ยินว่าศพเผาไม่ไหม้ ก็เลยได้บอกให้พ่อของไก่นั้น ไปจุดธูปบอกกล่าวคนตายว่า ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรอีก ไปให้สบายเธอ ไปสู่ที่ชอบที่ชอบเธอนะ ที่ต้องจุดธูปบอกกล่าวแบบนี้นั้น คนเฒ่าคนแก่บอกนะครับว่า ศพจะได้ไม่ต้องมาห่วงอะไร จะได้ถูกไฟเผาได้แบบง่ายๆ แต่ในทางพระพุทธศาสนานั้น มันก็คงจะไม่เกี่ยวอะไร พระพุทธเจ้าท่านก็บอกสอนอยู่นะครับว่า คนเราเมื่อตายไปแล้วนั้น ก็จะต้องจุติเกิดไปในทันทีทันใด แต่จะเกิดในภพภูมิไหนนั้น มันก็แล้วแต่สภาวะจิตใจก่อนตายว่าได้คิดอะไรอยู่ แล้วจะมีวิญญาณเมื่อห่วงศพได้ยังไงกันล่ะ ซึ่งตอนหัวค่ำที่แกได้ไปดูศพแม่นั้น มันก็ไม่ได้มีอะไรขึ้นมาหรอกครับ มันยังไม่ได้มืดแค่โพเพล ดวงอาทิตย์ใกล้จะตกดิน เด็กวัดคนหนึ่งก็มาช่วยดูศพด้วยเหมือนกัน เพราะหลวงตาท่านบอกให้มาดู ไก่ที่เดินขึ้นไปบนเมรุเผาศพ เขาไม่ได้มีความรู้สึกแปลกๆแต่อย่างใด อีกอย่างก็ไม่ได้ไปคนเดียว มีญาติๆคนอื่นไปด้วยกันทั้งหลายคน ต้องช่วยกันดึงเตาเผาออกมาใส่ถ่านใหม่ให้ไฟมันลุกโชน พอที่จะเผาร่างคนให้มันเหลือแต่กระดูกให้ได้ ทีนี้มันก็ต้องมีการออกมาดูศพเป็นระยะระยะ เพราะกลัวว่าศพจะไม่ไหม้นั่นเอง ประมาณสามทุ่ม ไก่จึงได้ชวนลูกพี่ลูกน้องสองคนไปเป็นเพื่อน เพื่อไปดูศพอยู่ที่เมรุเผาศพที่วัดนั่นเอง พวกเขาพากันนั่งรถกระบะไป พอนั่งรถไปถึงหน้าวัด มันกลับทำให้พวกเขานั้น ถึงกับขนลุกขึ้นมาทั้งตัว เพราะว่ามันมืดมากๆหน้าวัดก็มีไฟเปิดสว่างอยู่แค่ดวงเดียว ในวัดก็มีไฟเปิดอยู่ที่ศาลาการประเรียนดวงเดียวเท่านั้น มันจึงค่อนข้างที่จะมืดเป็นอย่างมาก แล้วอีกอย่างชาวบ้านที่มีบ้านอยู่ติดวัดนั้น สองสามทุ่มแบบนี้ ก็พากันปิดไฟเข้านอนกันหมดแล้ว ดีที่ว่าศาลาพักศพหน้าเมรุเผาศพนั้น มันมีไฟเปิดสว่างอยู่ดวงหนึ่ง ก็เลยทำให้บริเวณนั้น พอที่จะมีแสงสว่างบ้าง ไก่ค่อยๆขับรถเข้าไปในวัด จนบรรดาหมาวัดหลายตัว เริ่มที่จะพากันโก่งคอเห่าหอนอย่างโหยหวน ทำให้สามหนุ่มถึงกับต้องหันหน้ามามองกันในทันทีอย่างไม่ได้นัดหมาย ทั้งๆที่ตอนยังไม่ได้มืดนั้น ก็พากันขับรถเข้ามา หมาก็ยังไม่พากันมาเห่าหอนแบบนี้เลย รถของไก่วิ่งไปจนจะถึงเมรุเผาศพอยู่แล้ว แต่ทันใดนั้น ลูกพี่ลูกน้องหนึ่งคนที่นั่งอยู่เบาะหลังก็ได้พูดขึ้นมา ใครว่านั่น ไก่ก็เลยรีบถามสวนออกไปในทันที อะไรของเองวะอะไรที่ไหน ลูกพี่ลูกน้องคนนั้นอามาเมืองอึ้งจะพูดอะไรก็ไม่พูดออกมาสักที อย่างกับคนพูดไม่ออก สายตาก็แต่จับจ้องมองไปที่เมรุเผาศพอยู่แบบนั้น จนไก่กับลูกพี่ลูกน้องอีกคน ต้องพากันหันไปมองตามที่เมรุเผาศพหลังนั้น มันก็เลยทำเอาไก่ ได้เห็นอะไรบางอย่างที่มันไม่ปกติ เขาเห็นมีเงาดำๆคล้ายกับเงาของคน ยืนอยู่ตรงหน้าเมรุเผาศพนั่น เพียงแต่ว่าเงาดำๆที่ได้เห็นอยู่นี้ มันกับตัวสูงใหญ่ จนเกือบจะชนกับเพดานเมรุเผาศพเลยด้วยซ้ำ ไม่ต่ำกว่า สี่ห้า เมตรได้ เมื่อได้เห็นแบบนั้น มันก็ทำให้เขาถึงกับตัวชาในทันทีเลยล่ะครับ คิดว่าตัวเอง ได้เห็นผีเขาให้แล้วล่ะมั้ง ลูกพี่ลูกน้องที่พูดทักออกมาว่าใครวะ ก็คงจะได้เห็นเหมือนกันนี่แหละ ถึงได้มีอาการขนาดนั้น ทีนี้พอแกได้หันกลับมามองทางตามเดิม และพอได้หันกลับไปดูที่เมรุเผาศพนั้นอีกครั้ง ปรากฏว่าเงาคนดำๆที่ได้เห็นอยู่หน้าเมรุเผาศพนั่น ตอนนี้กลับหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ มันกลายเป็นเมรุเผาศพที่ว่างเปล่า ที่ดูอึมครึมน่ากลัวไม่ใช่น้อย ไก่ขับรถเข้าไปจอดอยู่ที่หน้าเมรุเผาศพ อย่างกล้ากลัว ก่อนที่เขาจะดับเครื่องยนต์ ลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งกลับได้พูดขึ้นมา ไม่ต้องดับเครื่องหรอกไก่ จะได้รวดเร็วอย่าอยู่ที่นี่กันนานเลย เผื่อว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น จะได้พากันหนีออกไปได้ทัน ไก่ก็เลยไม่ได้ดับเครื่องแต่อย่างใด ไม่จะแปลกใจกับสิ่งที่ลูกพี่ลูกน้องคนนั้นได้พูดออกมาก็ตาม ทีนี้ พอได้พากันลงมาจากรถแล้ว มันกลับไม่มีใครกล้าเดินนำหน้าขึ้นไปบนเมรุเผาศพเลยสักคนเดียว ต่างก็พากันหวาดกลัวกับสิ่งที่ได้เห็นเมื่อกี้ แม้จะยังไม่รู้หรอกว่า ลูกพี่ลูกน้องทั้งสองคนพากันเห็นอะไรกันแน่ จนลูกพี่ลูกน้องอีกคนหนึ่ง ได้เดินนำหน้าไปก่อนพร้อมกับไฟฉายในมือ ไก่ได้ยินเสียงพึมพำพึมพำดังออกมาจากปากของลูกพี่ลูกน้องคนนั้น มันเหมือนจะคล้ายจะเป็นเสียงสวดมนต์ แต่เขาก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะตัวของเขานั้นไม่เคยได้สวดมนต์เลยสักครั้งเดียว จึงไม่รู้ว่าบทสวดมนต์นั้นมันคือบทอะไรกันแน่ ไก่กับลูกพี่ลูกน้องอีกคน ได้แต่รีบเดินตามไปติดๆเพราะคิดว่าอยู่ใกล้กันเอาไว้มันอุ่นใจที่สุดแล้ว ทีนี้พอเท้าได้เหยียบบันไดขึ้นเมรุเผาศพ ทันใดนั้น มันก็ได้มีเสียงแมวร้องขึ้นมาอย่างดัง ก็เลยทำให้ทั้งสามคนนั้น ถึงกับกระโดดเข้าหากันอย่างไม่แน่นัดหมาย ตกใจกลัวกับเสียงแมวที่พากันได้ยินนั่น สักพักก็ได้เห็นแมวสีดำตัวหนึ่ง เดินลงมาจากเมรุเผาศพ แม้จะพากันสงสัยเหลือเกินว่า แมวดำตัวนี้มันร้องทำไมกัน ทั้งๆที่มันไม่ได้มีอะไรด้วยซ้ำ ไม่ได้มีแมวอีกตัว แมวดำตัวนั้นพอเดินลงมาจากบันไดแล้ว มันกลับหันหน้าจ้องมองมาทางพวกเขาทั้งสาม ด้วยดวงตาสีแดงๆ เพราะถูกแสงจากไฟฉายยิงเข้าตาก็เลยได้กลายเป็นสีแบบนั้น มันก็ยิ่งทำเอาพวกเขาทั้งสามคนพากันหวาดกลัวเข้าไปใหญ่ พอแมวดำตัวนั้นได้เดินหนีไปแล้ว ลูกพี่ลูกน้องที่ใจเด็ดกว่าใครเพื่อน ก็เลยได้เดินขึ้นบันไดไป เปิดประตูออกดูศพที่ถูกเผาอยู่ในเมรุ ไก่กับลูกพี่ลูกน้องอีกคน ก็เลยได้รีบพากันเดินตามขึ้นไป ซึ่งทุกอย่างมันก็เป็นไปตามที่ควรจะเป็น ศพถูกไฟไหม้อย่างเรียบร้อย เห็นเพียงแค่ฐานไฟสีแดงๆที่ยังหลงเหลืออยู่ ไม่ได้เห็นเป็นศพแต่อย่างใด เมื่อมันไม่มีอะไรแล้ว ก็เลยจัดการปิดประตูเมรุให้เรียบร้อยตามเดิม พอจะพากันเดินลงมาจากบันไดเพื่อที่จะกลับบ้าน สายตาของไก่ กลับได้เห็นว่าบันไดทางลงอีกฝั่งหนึ่ง มันมีเงาคนดำๆยืนอยู่ ก็เลยได้พูดถามออกไปอย่างดัง ใครนะ ไฟฉายที่อยู่ในมือของลูกพี่ลูกน้องใจกล้า รีบหันไปส่องสว่างทางนั้นในทันที แต่มันกลับไม่มีใครเลยที่ยืนอยู่ตรงนั้นเลยสักคนเดียว คนตัวดำๆที่ได้เห็นนั่นหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ไก่ได้แต่ยืนงงอยู่พักหนึ่ง ทางทางที่เมื่อกี้เขาก็ได้เห็นอย่างเต็มๆสองลูกตาว่ามีคนยืนอยู่จริงๆเขาก็เลยได้บอกให้ลูกพี่ลูกน้องได้ปิดไฟฉาย แล้วทันทีที่แสงจากไฟฉายดับลง คนดำๆที่ไก่ได้เห็นในตอนแรก ก็ปรากฏตัวเด่นชัดขึ้นมาในทันทีทันใด จนลูกพี่ลูกน้องอีกคนที่ยืนอยู่หลังสุด ได้แหกปากร้องขึ้นมาอย่างดัง พร้อมกับวิ่งลงบันไดไปขึ้นรถว่า ผีหลอกผีหลอกหนีเร็ว ไก่กับลูกพี่ลูกน้องใจกล้า ถึงได้พากันมีสติกลับขึ้นมา หันหลังกลับวิ่งลงบันไดเมรุไปที่รถที่ได้จอดเอาไว้ พอขึ้นรถได้ ไก่ก็รีบถอยรถออกไปอย่างรวดเร็ว พอตั้งลำได้ก็เหยียบคันเร่งพุ่งตรงออกไปจากวัดนั้นในทันที พร้อมๆกับเสียงหมาวัด พากันส่งเสียงหอนตามหลังไปด้วยอยู่ตลอด พอไปจากวัดได้ ไก่กับลูกพี่ลูกน้องทั้งสองคน ก็ถึงกับพากันโล่งอก แต่ก็ยังไม่มีใครพูดอะไร รอจนกระทั่งไปถึงบ้าน พอพวกเขาลงจากรถ ชาวบ้านที่พากันเล่นงานเฮือนดี ได้เห็นสีหน้าของพวกเขา ที่ดูพากันตกตกใจไม่ใช่น้อยก็เลยได้พูดถามขึ้นมา ทำไมพากันทำหน้าแบบนั้นล่ะ เนี่ยบอกนะว่าถูกผีหลอกมา ไก่ไม่ได้พูดอะไรครับ เขาได้แต่รีบเดินเข้าบ้านไป จนกระทั่งได้ไปเห็นหน้าพ่อ ก็เลยได้เล่าสิ่งที่เกิดขึ้นให้ได้ฟัง ทีนี้ ลูกพี่ลูกน้องทั้งสอง ก็เลยได้ถือโอกาสเล่าสิ่งที่ตัวเองได้เจอให้กับทุกคนได้ฟังบ้าง ซึ่งลูกพี่ลูกน้องคนแรกที่เป็นคนทักว่าใครวะได้เล่าขึ้นมาว่า ตอนนั้น ตอนที่รถได้วิ่งเข้าไปในวัด สายตาของเขาก็หันไปมองอยู่ที่เมรุเผาศพ เขาเห็นเป็นเงาคนดำๆยืนอยู่ ซึ่งคนคนนั้นตัวสูงใหญ่เป็นอย่างมากเลย สูงจนเกือบเท่าๆกับหลังคาเมรุเผาศพเสียด้วยซ้ำด้วยความที่มันมีไฟเปิดสว่างอยู่ดวงหนึ่งอยู่ที่ศาลาพักศพหน้าเมรุ มันก็เลยทำให้สามารถที่จะมองเห็นได้อยู่ แม้จะไม่ได้ชัดเจนอะไรขนาดนั้นก็ตาม มันก็เลยทำให้เขาสงสัยขึ้นมาว่าเป็นใครกัน ถึงได้มีเงาสูงใหญ่สักขนาดนั้น พอรถได้วิ่งเข้าไปในวัด เขากลับได้เห็นว่า เงาดำๆที่ได้เห็นตัวสูงใหญ่เท่ากับเมรุนั้น มันเป็นเงาของคนคนหนึ่งที่ยืนอยู่แถวๆศาลาพักศพด้านหน้านั่นเอง มันเป็นเงาสะท้อนไป เพียงแต่ว่าจากสายตาที่เขาได้มองเห็นอยู่นั้น เขาจำได้ดีว่า คนคนนี้ เพิ่งจะได้เสียชีวิตไปเมื่อสองเดือนก่อนนั่นเอง เป็นวัยรุ่นในหมู่บ้านคนหนึ่ง ที่ได้ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต แล้วศพก็มาถูกเผาอยู่ที่เมรุเผาศพแห่งนี้นั่นเอง ก็เลยทำให้เขาได้รู้แล้วเราว่าตัวเองนั้น ได้ถูกผีหลอกเข้าให้แล้ว ก็เลยอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งพูดไม่ออกนั่นเอง แล้วทีนี้ มันก็ถึงคิวของลูกพี่ลูกน้องอีกคนที่เป็นคนใจกล้าไม่ค่อยกลัวผีเท่าไหร่นัก ที่เดินนำหน้าเพื่อนขึ้นไปบนเมรุเผาศพนั่นแหละครับ ลูกพี่ลูกน้องคนนั้นก็เล่าให้ฟังนะครับว่า ตอนนี้รถไปจอดอยู่ที่หน้าเมรุนั้น เขาก็มองไปที่เมรุ แล้วก็เห็นมีคนนั่งอยู่ตรงบันไดทางขึ้นเมรุฝั่งหนึ่ง ที่อยู่ทางศาลาพักศพนั่นเอง คนคนนั้น นั่งก้มหน้าอยู่ มันก็ทำให้เขารู้แล้วแหละว่า คนคนนี้ต้องไม่ใช่คนอย่างแน่นอน เพราะคนที่ไหนจะกล้ามานั่งอยู่บนเมรุเผาศพคนเดียว ในเวลา สามสี่ ทุ่มแบบนี้ ก็เลยได้บอกให้ไก่นั้นติดเครื่องไว้รอเลย เผื่อจะเกิดอะไรขึ้นมาจะได้พากันหนีออกไปจากวัดได้ทัน แล้วทีนี้พอได้พากันลงจากรถ คนที่ได้เห็นนั่งอยู่ตรงบันไดทางขึ้นเมรุฝั่งตะวันออกนั้น กลับได้หายไปแล้วหายไปไหนก็ไม่รู้ ก็เลยได้พากันไม่กล้าที่จะเดินขึ้นไปดูบนเมรุนั่นเอง จนกระทั่งได้ทำใจเด็ด เพราะคิดว่าถ้าไม่ไปดูก็คงจะไม่ได้กลับบ้านสักที ก็เลยทำเป็นใจกล้าเดินนำหน้าขึ้นไปก่อนนั่นเอง แม้ว่าในใจนั้นจะยังรู้สึกกลัวอยู่ไม่ใช่น้อยก็ตาม แล้วพอตอนที่ได้ฉายไฟไปดูศพที่อยู่บันไดอีกฝั่งหนึ่ง หลังจากที่ดับไฟไปแล้ว เขากลับได้เห็นเป็นคนคนเดิมมายืนอยู่นั่นเอง เพียงแต่ว่าคนที่ได้เห็นในตอนนี้นั้น ใบหน้าของเขากลับมีแต่เลือด ดวงตาก็จ้องมองมายังพวกเขาทั้งสาม ที่อยู่บนเมรุนั่นเอง พอลูกพี่ลูกน้องอีกคนแหกปากร้องขึ้นมาว่าผีหลอก ก็เลยได้สติขึ้นมารีบวิ่งไปขึ้นรถ แล้วตอนที่ขึ้นรถไปแล้ว เขาก็ยังอดไม่ได้ที่จะหันกลับไปมองอยู่ที่เมรุเผาศพแห่งนี้ ก็ยังได้เห็นผู้ชายที่มีแต่เลือดคนนั้น กำลังเดินมาจากเมรุเผาศพนั่นอีกด้วย จนกระทั่งรถได้วิ่งออกไปจากวัดนั่นแหละ เขาก็เลยได้หันหลังกลับไปดูอีกครั้ง แต่ก็ไม่เห็นอะไรแล้วล่ะครับ พอไก่ได้รู้เรื่องราว ที่ลูกพี่ลูกน้องแต่ละคนได้เจอ มันก็ทำให้เขาคิดนะครับว่า ดีที่ว่าตัวของเขาเองนั้น ไม่ได้เห็นเป็นตัวเป็นตนชัดเจนสักขนาดนั้นมันอย่างลูกพี่ลูกน้องคนอื่นๆเขาเห็นเป็นแค่เงาดำๆคล้ายกับคนก็เท่านั้นเอง ไม่งั้นก็อาจจะรู้สึกกลัวไปมากกว่านี้ก็ได้ พ่อของเขา ก็เลยได้เดินไปเอาฝ้ายผูกแขนมาผูกแขนเอาเรียกว่านี้กับไก่และก็ลูกพี่ลูกน้องทั้งสองคน เพราะโบราณโบราณบอกเอาไว้ว่า คนที่ถูกผีหลอกนั้นจะดวงตก ก็เลยทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือเพื่อเป็นการแก้เคล็ด จะได้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นเอง และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมด